โครงการก่อสร้างถนนพสล ซอยกร
ซอยก่อนนะยี่ห้าครูออสำบายดีครูออ
ใน โดยสบายดีทุกคน
ครูออตอนนี้ครูออเห็นถนนคอนกรีตบอ
โดย
อันนี้ทางไปหน้าเห็นบอ
อันนี้ทางไปไปนาข้าเจ้า
อ่าอันนี้เสาไฟฟ้าเห็นบอ
โอ
อันนี้แหละ
้
คำที่มาของบอกว่าประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบาย
โดย
อันนี้คือทางไปนา
สมคำล่ำลือ
อ่า
เดี๋ยวนี้ได้มาเห็นกับตา เมื่อก่อนเห็นแต่อยู่ในคลิปของ อ้ายโบหรือว่าพี่โบบ่าวโบเนาะเมื่อก่อนเคยเห็นแต่ในคลิปของบ่าวโบวันนี้ครูออได้มาเห็นกับตาโอ้โห
โอ้ อืม อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครูออยังจะมีอีกสถานที่ที่บาโบเคยไปได้หลายสถานที่แต่วันนี้เราหาเจอแค่จุดนี้ก่อนให้ครูออเห็นนี่ทางคอนกรีตครูออ นี่ทางคอนกรีตด้านซ้ายเป็นทุ่งนาเลยครูออนั่นมีคนเลี้ยงควายด้วยครูออ เห็นบ่
<laughs> มี โอ้โห มีควาย
มีคนเลี้ยงควายด้วย
ขนาดมีบอนเขาเลี้ยงควายได้ไงถนนยังเป็นถนนแบบ ปูยางอ่ะ
อันนี้คือประเทศไทยอันนี้คือไทยแลนด์นะฮะสิ่งที่บ่าวโบได้เห็นในหลายอย่างนะฮะอยากให้ครูออได้เห็นน้ำนะฮะนี่คือถนนคอนกรีตของประเทศไทยนี่คือทางไปนา
ป๊า ด
อีกอย่างละครูออ เนี่ย
บ่แม่น
ฮะ อีกอย่างละ
คือแบบ
ตกใจ
หุ่น
อย่างหนา
มันมัน คอนกรีตแบบ หนา
คือมาตรฐานประเทศไทยนี่คือทางอันนี้คือจะในหน่วยงานรับผิดชอบของ อบต น่าจะมีความหนาสิบห้าเซน
ป๊าดสิบห้าเซน
นะ จะต่างกับทางเข้าหมู่บ้านจะต่างกับทางหลวงแผ่นดิน นะครูอนะ
โอ
แต่นี่แหละคือ้สิ่งที่อยากให้ครูอได้เห็นครูอนี่คือทุ่งนานี่คือประเทศไทยนะนี่คือทุ่งนาเป็นครับบาโบเองอยู่ที่ทุ่งนากับครูอนะฮะ
ว้า
พาครูอมาเบิ่งทุ่งไฮและทุ่งนาและอยากให้ครูอได้เห็นนะฮะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะหลังจากที่เราไปงานแห่เทียนพรรษาเนี่ยพาครูอมาเบิ่งให้เห็นกับตาและมื้อนี้จะพาครูอเลาะไปเบิ่งว่านอกจากทุ่งนาแล้วจะมีบ้านคนบ่เนาะครูอเนาะอันนี้คือโครงสร้างพื้นฐาน
วทุกคน ได้เห็นกับตา สิ่งที่ครูอ๋ออยากเห็นที่สุดทุกคน
อยากเห็นที่สุด
อยาก
ได้เห็นแล้วบ่
ได้เห็นกับตานะ
<laughs> อันนี้ยังบ่ทันใดนะครูอ
สิปากว่าบ่เท่าตาเห็นคือต้องได้มาเห็นกับตา
อ๋ออันนี้ต้องขอบคุณเนี่ยผู้ที่พามานำเด้อนะฮะซอย support เรื่องราวของการเดินทางนะฮะเพิ่นพาเฮามาเนาะ
แม่น โดย
เพิ่นให้เฮาเห็นนะฮะนะฮะเจ้าบ้านอุบลราชธานีนะฮะมื้อนี้พาครูอไปเบิ่งทางเลาะไปตรงหน้าก่อนเนาะครูออันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นอาจจะเฮ็ดดนแล้วเด้ นะฮะเพิ่นอาจจะเฮ็ดดนแล้ว อาจจะแบบ บ่อลังการคือสิ่งที่บ่าวบ่ไปเห็น เอ้าถามครูอก่อน
แต่ อลังการสำหรับครูอ๋อเลยครูอ๋อบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเดะ
อื
คือแบบถนนนี่หนาๆ
ม อย่างหนาไปบ่ครูอ
พุ่น แม่น
ถามครูอก่อนเป็นหยังคืออยากจะมาเบิ่งทางไปนา
คือเราบ่เคยเห็นแบบนี้ทางขนาดทางไปนายังแบบคอนกรีตอะ
โอ
คืออยาก้แบบมาเฮ็ดให้เห็นกับตาขนาดทางไปนายังเป็นคอนกรีต ทางไปบ้านครูออ ไปหมู่บ้านไปในเมือง ยังบ่มีแบบนี้อ่ะ
โอ้เอาสิครูออเดี๋ยวเราจะเลาะไปเบิ่งในว่าจะมีอิหยังนอกจากทุ่งนาเนาะ
โดยไปทางไหนไปทางไหน
พร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปดิ
นั่งรถไป
แมน
อืม
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วไป
ไป ซัมนี่
ทางไปนาประเทศไทยครูออตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกอในนะฮะหมู่ที่เจ็ดนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานี
ลงเงินก่อสร้าง ป๊อดอ้าย
ฮะ
ขนาดสร้างไปหน้าได้นี่
จักเท่าไรครูองบประมาณ
สามแสนกว่าบาท
สามหมื่นหรือสามแสน
สามแสน
สามแสน
สามแสนกว่าบาท
โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้
โอ้โห
ทางไปในเมืองบ้านครัวยังบ่ได้ขนาดนี้เนาะครัวเนาะ
บ่
โอ้ เอาจังสีครัว
ป้า
เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกันว่าจะมีอีหยังไงน่าลุ้นน่าตื่นเต้น
ไปไปทางไหน
ไปไปข้างในไป
ไป
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ก็พร้อมไปแล้วสองเทื่อแล้วไป
<laughs> ไปเลย
ไปแล้วครัว
ถ่ายแล้ว
เริ่มแล้วครัวนะ
โดยโดย
ครัวเห็นสิ่งใดกับสิ่งที่เห็นด้านหน้านี้แล้วนึกถึงบ้านตัวเองเป็นได้ครัวอยากได้บ่
อยากได้
เอาอยากได้เดี๋ยวเฮ็ดได้เลยล่ะ
เฮ็ดอะไรจะสร้างให้มันเป็นแบบนี้
เอา เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรกับครัวกลับบ้านก่อน ไปนอนซะก่อน
นอนฝัน
นอนฝันเอา
ฝันเอา
อันนี้คือเป็นทางไปนาเนี่ยทุกท่านนี่ฮะหรือว่าอาจจะบอกกันเลยว่าทางเชื่อมต่อไปหมู่บ้านกันแล้วกันนะครูออแต่ว่าส่วนตัวบาโบเห็นแล้วก็ถือได้ว่า เห็นทางไปทงหน้าก็คิดว่าทางไปนาเนี่ยฮะ บางฮะบางเทื่อก็จะเป็นทางหลวงชนบทเด้ครูออ
ทางไปนาเด้ทงนาเด้เขาปลูก
แต่ก็มีบ้านคนเด้
ข้าว
เนี่ยคนไทยบางท่านมันก็จะสงสัยว่าอ้าวนี่บ่แม่นทางไปนาเด้เพิ่นว่าทางเข้าหมู่บ้านมาซั่น
นี่เด้ตูบนา
ฮะ
ตูบนาเขา
เอาตูบหน้า
แม่น
คืออิหยังล่ะตูบหน้า
นั่นภาษาเหนือยังบ่ฮู้
ภาษาเหนือว่าตูบเป็นบ่
แม่น
ตูบหน้าคือเถียงหน้านี่เนาะ
เถียงนา
อ่ะเดี๋ยวอาจจะบ่เข้าใจ
หั่นแหละครูโอเว้าส่วนหลายมันจะออกภาษาเหนือส่วนหลายมีคนบ่เข้าใจ
โอ้
เถียงนา
อันนี้คือถนนที่อาจจะสร้างให้โดนนะกูอ๋อนะฮะสร้างให้โดนแต่เขาอาจจะได้เห็นว่าอาจจะมีการผุนะ หรือว่า อ่าเพิ่นอาจจะมีการซ่อมแซมแต่ละปีได้ครูนะอาจจะมีการแบบว่าพังนะฮะ
อืม
เอาจะไปเรื่อยๆพาครูไปเบิ่ง ถนนคอนกรีต
ขนาดทางไปนาได้อ้าย
จังไหนครู
คือแบบอืม อันนี้ทางไปนาได้นี่
แบบใด เอากระทางไปหน้าตัวครูว่าทางไปไสนี่ เห็นทุ่งนาไอ้ทางไปหน้าตัวเนาะ
ก็งึดเด้
เงินบ่
คนไทยเพิ่นยังเฮ็ดได้
เอา ย้อนหยังคนไทยมันคือเฮ็ดได้
นั่นน่ะอยากถามเด้
อ่าต้องถาม เอฟซีคนไทยกันแล้วกันเนาะ
อยากถามเด้
ว่าย้อนหยังเพิ่นคือเฮ็ดได้แบบนี้หยังบ้านเฮาคือเฮ็ดบ่ได้ครูอ๋อ
อืม ก็หั้นแหละ
อืมนี่
ฝากถามฝากถามมาอธิบายให้ครูออได้เด้อ
คอนกรีตนะ อันนี้อาจจะเป็นคอนกรีตเฮ็ดมาหลายปีแล้วเนี่ยอ่า ใหม่ๆนี่นะฮะที่ได้เห็นนะเพิ่นจะมีการทาสีได้มีการเฮ็ดเส้นแบ่งจราจรนะหรือว่าจุดนี้อาจจะเป็นแบบว่า อ่าพื้นที่น้อยๆบ่เพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ดอันนี้จะเป็นบ้านคนแล้วเด้ครูอ๋อ
บ้านบ้านคนแต่คนถ้าว่าอยู่ฝั่งลาวนี่ยังบ่แม่นเทื่อแบบ
หืม
อันนี้เขาแบบ
แบบใด
เป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังแบบเป็นเฮือนเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าเถียงนา
เถียงนา
ตูบนาหรือว่าบ่อนเขามาเฮ็ดสวนอะน่ะตูบสวน
โอ้อันจะเป็นทางเหมือนลาดยางแหละครูคอนกรีตที่กันเด้
คอนกรีตเบิดเลย
นี่แหละที่มันบอกว่าประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างคืออ๋อหนทางสะดวกสบายนะมีเสาไฟฟ้าพร้อมเด้
มีไฟฟ้าเนาะ
เสาไฟฟ้าหอดไปหอดเถียงนาพุ่นเด้เนี่ย
อ้าตอนกลางคืนนี้มาคนเดียวคือสิบ่ย้านเนาะอ้าย
โอ้ประเทศไทยเนี่ยบ่ต้องห่วงนะฮะเรื่องความปลอดภัยครูอ๋อนะคันลางเทื่อบางหมู่บ้านนะเพิ่นจะมีกล้องวงจรปิดติดไว้พร้อมเด้
โดย อืมสุดยอดเลย
นี่แหละเพิ่นสร้างถนนดีนะครูอ๋อนะสร้างถนนดีเพื่อการเดินทางของชาวนาหรือว่าชาวเกษตรกรนะขนของไปตลาดนะชาวบ้านเพิ่นก็อยู่ดีกินดีเพิ่นจะมีเงินมาเสียภาษีนะวันนี้รัฐบาลมันก็มีถนนให้นะถนนดีทุกคนมีเวียกเฮ็ดงานทำครูอ๋อการโจรกรรมก็จะน้อยลงเด้
คือ ชื่นชมอ่ะ ชื่นชม ยอมรับแล้วก็ชื่นชมรัฐบาลไทย
โอ้
ห่วงใยประชาชนขนาดทางไปหน้าเพิ่นยังเฮ็ดคอนกรีตให้อ่ะ ทางคอนกรีตอ่ะโอ้ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนไปบ้านครูออนี่ไปบ่ได้ละครูออนี่ต้องช่วงนี้
อ้าว
ต้องมาพี่
คอนกรีตเบิดเลยเนี่ยพวกนี่มีแต่คอนกรีตเด้เนี่ย
อืมสะออนเด้
ทางบ้านพวกเป็นจังไดดีบ่
โอ้ยถามแล้วใจหาย
จังไดพวก
<laughs>
ทางดีเด้บ้านเฮาน่ะ
อืม
ดีไปหมดนะจนบ่เหลือประเทศไทยนี่ทางดียังอยู่เด้
อืม
เนี่ยครูเห็นเอาเห็นเห็นแล้วเอาไปเป็นแบบอย่างเลยครูเขาเด้อการพัฒนาเริ่มต้นจากตัวเขาเองก่อนเด้
เห็นแล้วก็สะออน โดย โดย
นะฮะการศึกษาก็มีส่วนในการพัฒนาได้ครูอ๋อนะ
อู้มีหลาย
นี่เสาไฟ
ขอคิดว่า การศึกษานี่แหละสำคัญที่สุด
พัฒนาคนนะ
แล้วก็การที่บ่เห็นแก่ตัวก็สำคัญที่สุด
จังไดเห็นแก่ตัวจังไดครูอ๋อ
บ่เว้าหลาย
หืม
<laughs> เว้าส่ำนี้พอ
แล้วมื้อนี้ได้เห็นถนนคอนกรีตแล้วครูอ๋อคิดว่าบ้านเฮาจะเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่
หั้นแหละฝากถามแด่เฮ็ดเฮ็ดได้บ่เพราะว่าถามครูอ้อครูอ้อจะบ่รู้คือกันครูอ้อก็ท่าอยู่อยากได้เพราะว่าบ้านครูอ้อน่ะ นักเรียนแล้วก็ครูต้องแบบ
จังได
เวลาไปโรงเรียนหั้นน่ะ
อืม
คือต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอะ
ปานนั้นเพิ่นบ่
อ่า ก็อ้ายบ่เชื่อบ่ไปเบิ่งบ่
โอ้อยากไปอยู่ได้มาเป็นแนวใด
ถ้าอยากไปสิพาไป
อันเนี้ย
ช่วงนี้มีแต่คนโพสต์ว่าฮักชีวิตอย่าคิดเสียงไปบ้าน <laughs> จุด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 
ไปบ้านครูออนนะบ่
แม่น
โอ
บ่แม่นแต่บ้านครูอ้อใดอันนี้เราเอาความจริงมาเว้า
้ เนี่ยคอนกรีตจนฮอด
โอจะต้องนอนฝันจักปีปี
ทางลักเลยได้ครูออเนี่ย เข้าหมู่บ้านก็เป็นคอนกรีตทางไปหน้าก็เป็นคอนกรีตนี่ทุ่งนา
ทุกคนนี่นะถ้าบ่มาเห็นกับตาก็อย่าว่าเห็นแต่ในคลิปคือเป็นละครแต่อันนี้ชีวิตจริงทุกคนเห็นนำกันความเจริญความอ่าความเจริญของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
มาสั้น
แท้
โอ้นี่ก็คอนกรีต
ก็อยากถามคือกันได้ยามใดบ้านครูออจะมี
อ่อนซ้อนดิ ถามเลยครูถามเนี่ยฝากถามเนี่ย
ฝากถามแหน่
ฝากถามครูเนี่ยในฐานะที่ครูเฮ็ดงานราชการ
โอ้ขอถ้าถามขอนี่ขอนาอ่าว่านอนนอนบ่ฝันเลย
มาสั่นบ่
แม่นขอตอบแนวนั้นเลยได
นอนนอนฝันเอาเนาะ
แม่น
นี่เขาป้าเดี๋ยวนี้ครู
อันนี้ขนาดทางเข้าป่าได้ค่ะ
เข้าป่าได้นี่ครู
โอ้
โอ้โหเบิ่งเอาซ้ำนี่ละประเทศไทย
สุดยอด
เบิ่งมาเป็นแนวทางในครูเด้อนะฮะยามใดก็แล้วแต่ที่ครูเห็นแล้วครูนึกถึงนะฮะครูก็ไปบอกสู่นักเรียนฟังเราสู่พ่อแม่ฟังนะฮะว่านี่คือประเทศไทยทางเพิ่นเป็นแบบนี้นะฮะนี่เขาป่ามากก็เป็นคอนกรีต
โดย โดย ทางไปนาไปสวนเป็นแต่คอนกรีตเบิด
นี่รถลบกันได้บ่ล่ะลองเบิ่งอ๋อลบกันได้
ได้อยู่
วันนี้เขาจะออกไปทางลักเลยเนาะจากทางคอนกรีตเราจะออกไปทางลักนะฮะเชื่อมต่อกันแนวใดเชื่อมต่อกันแบบใดนะฮะก็ให้ทางช่องเบิ่งน้ำกันเนี่ยเพราะว่าบ้านบาโบเองกับเขาบ้านกับบ่แม่นแบบนี้นะถ้าเขาบ้านก็ต้องต้องให้ชาวบ้านเนี่ยซอยกันอ่าออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบางบ้านก็สิกินกับบ่มีได้ครูอ๋อเนี่ยจะไม่ถนนนี่ก็บ่ไหวคือกันเพิ่นว่า
อยู่บ้านครูโอนี่แห้งไห้
อันนี้เขามาในชุมชนแล้วล่ะอ้าวจุดดีก็มีจุดบ่ดีก็มีเนาะอันใดดีก็ว่าดีอันใดว่าบ่ดีก็บ่ดี โอ
เรายอมรับความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เอามาปรับปรุงปรับเปลี่ยน
้ อ่า อันนี้แหละสำคัญครูอ๋อนะถ้าเรารู้จักยอมรับรู้จักอ่า
แม่น
การรับรู้ก็คือเป็นการพัฒนาแต่ถ้าเกิดถ้าบ่ยอมรับนะมัวแต่ย่านแต่เสียเปรียบเนี่ยบ่พัฒนาจักเทื่อเด้ครูอ๋อ
หั้นแหละน้องจึงว่าอ้ายนะมีหยังแบบเออเว้านำน้องน่ะบ่ต้องย้านน้องเครียดน้องยอมรับความจริงได้
โอ้ โอ้ว่าซั่นเนาะ
แม่น
อ่ะตอนนี้เราออกมาถนน เส้นหลักแหละครูอ๋อเป็นถนนลาดยางเด้
ป๊า ด อันนี้คือต่างจังหวัดได้นี่
เอา
บ่แม่นกรุงเทพเด้อ
เอา เอาถ่ายคลิปไปกับคลิปวิดีโอบาโบกับจะเบิดแบทเราไปน้องเอ้ยนะฝากคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้กันแล้วกันครูอ๋อเนาะ
ออนซอนเด้ โดย
ท่านใดที่มาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันแล้วกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนของเราโดยการกดข้ามโฆษณากันแล้วกันครูอ๋อ
โดย
สำบายดี
สบายดีฝากเดี๋ยวฝากหน่อย